แล้วและหน้าเจ้านะ
หืม
อยากไปปั่นได้เนี่ย
โอ้ยอย่าเอาเถอะ
เออ
หน้าห้าไห้นึงละอายเขา
<laughs>
ไปไปไป
เออไปห้ามเขาซอยเขาเด้อ <laughs> อ๋อนี่ บ่ต้องขึ้นป่าก็ได้กินกระจงทุกคน เป็นไงผ่านสลุย
ผ่าน
ลั่นที่สองเนาะ
ร้านที่สองเลย
อ่า ลั่นนะ เขาได้อยู่สองกระสอบแต่ว่าลั่นนี่ได้สี่ได้ลั่นนี่
ร้านนี้ได้สีบ่
เออได้สี่ เท่าแก่เพิ่น บ่ ปีกายนี่ ได้เท่าไดปีกายนี่
แปดสิบปลาย
แปดสิบปลายเนาะเออแต่ว่าปีนี้รูปไหนจังหน่อย
ลุก
เอานะเพราะว่า หน้าบริใส่พุยได้เนาะ
บ่
เออธรรมชาติเลย
แนะนำมาใส่ข้าวเต้หลายเด้อ
ใส่ข้าวเตี้ยป่ะ
ใส่ข้าวเต้หลายข้าวสูงเนาะบ่บันไดได้ บ่ได้บ่ได้เข้าบันไดตามที่เฮาเฮ็ดมา
เออ
นะ
บ่
หืม
แล้วและหน้าเจ้านะ
หืม
อยากไปปั่นได้เนี่ย
โอ้ยอย่าเอาเถอะ
เออ
หน้าห้าไห้นึงละอายเขา
<laughs> ฝาดแล้วเนาะ
มันจะเสียเวลาโต
เออเอออ่าอย่าเลยซะ อ่ะมื้อนี้ก็พอบันดองเพิ่นมาถ้วยเลยมาเล่นน้ำ
มาโทษนี่นะโอ้มามาหาเจ้ากินต้มไก่
เออมันจะกินต้มไก่เนาะเพราะว่า
โอ้ ยเจ้าหมุนอยู่วะ
แม่นแม่นแม่น
มานอนอยู่พี่มาพบหมู่คูหลายคนแล้วก็ล้านล้านต่อล้านมันม้วน
เดี๋ยวนี้ บ่ได้สังเกตเบิ่งบ้านนี้ม่วนได้กลางคืนก็
อืมเขาได้อรรถรสในการแบบนอนทุ่งหน้าโอ้ยคักจังวะ
อืม กลางคืนก็คนมาหาเกี่ยวข้าวแสงไฟอุงหง
เกี่ยวข้าวแซ่แซ่แซ่เนาะมันม้วนเนี่ยเฮานะอืม
อยู่ อ่ะ อ่ะนี่ก็ทั้งหมด เจ็ดสิบหก อันนี้เขาเอาตัวนี้ สี่สอบ
บ่ใกล้ได้สี่ชอบเนาะมื้อนี้เนาะ
อ่าอ่าพูดแล้ว
พูดนะพูด
รีบๆอยู่พู เดี๋ยวไปกล้องนะ
พอแห้งแล้วนะสี่ป้อมห้าป้อม
อ่า
เขายังผลมาอยู่นะ
ปั่นตะกองตัวน้อยนี่ ปั่นตะกองทางหน้านี่
เออปั่นแต่
กองตัวนั้นก็ยังบ่ทันแล้วฝ่านะพูนบ่ทันเกล
เออยังบ่
โอ้ร้อยปลายไปได้เนี่ย
อ่าเออคันแล้วหมดอันใด ร้อยป้ายบ่แต่ละปี
สองเจ้าบ่ได้เจ้าเดียว
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเนาะ
สิบ
อ่าอ่า โอเคเดี๋ยวบัดนี้ ขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนพูดละ
เอาคือเราบัดนี้
เออแล่นเข้าไปเวลาเฮาเฮิรนเวลารถนี่ก็ไปอ้ออยู่พุ่นอ้อพุ่นค่ะ
อืม เออเออ
เออ อ้ออยู่พุ่นพุ่นละ
ว้าหน้าขาวเบิ่นๆอยู่เนาะ
หน้าขาวเป็นวัน
แน่นอน
รอตลอด
ผู้สาวเห็นเนี่ยผู้สาวมักเลยนะนี่ เอาเอา โอ้ทีมงานเฮาเอา พร้อมพร้อมพร้อมมาเนี่ย สี่คน
ไปร้านที่ชามเลยนี่
อ่า เดี๋ยวบัดนี้ไปกินข้าวแล้วก็ไปต่อร้านที่สาม
หากันได้เขาหกชอบนี่
ก้าวไว้จากร้านเมื่อนี้
มื้อนี้บ่
เออ
กะว่าสี่ สี่หรือห้านี่ละ
สี่หรือห้าล้านเนาะ
เออ
เพราะว่า แต่ว่าที่แน่ๆนะมีอยู่หกล้านได้เดี๋ยวนี้ฮะ
อ่า
เพราะว่าอยู่หัน สอง สามโอ้สี่ล้านโอ้
เอาพูดบ่
คุณเด้ เออ
เออ
ล้านที่มาบอกวันนี่ฮะ
เออ
ทั้งหมดสี่ล้านเนาะ ได้อย่างไรก็ถามเบิ่ง อ้าวพอบ้านเพิ่นครับผู้
ไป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 
เออไปห้ามเขาซอยเขาเด้อ <laughs> เบิ่งเหล่าก็เลี่ยงๆกันเลยได้ สามมัน สามเหล่านะ แต่ละเหล่าก็สิมีกระแจล็อกคักแหน่ อ่ามีองค์ซีไกลๆวางเขาปันวางได้ในอยู่นอกนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวบัดนี้พวกเฮาหลดไปเลย เดี๋ยวไปกินข้าวอยู่ในแล้วก็มีต่ออีกอยู่ใน อีกเจ้าหนึ่งนะ นี่แหละปันแล้วก็หามาขึ้นเหล่าทุกคนบัดนี้
ผมพอบ่ถอดเกิบ
อ๋อนี่ ต้มเป็ดต้มเป็ดมันนี่ อืม
หวานนี่กูเริ่ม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 ลงนิ้ว
โอ้ นี่ก็ต้มเป็ด
มันห้า ฮ่าเลยลงนิ้วตรงนั้นแล้ว
อ๋อกินข้าวเรียบร้อยก็มาอีกร้านหนึ่งทุกคนนี่ ร้านนี้สิอยู่ประมาณสามสิบหรือสี่สิบนั่นละ เดี๋ยวเตรียมตัวก่อน แต่ว่าร้านตัวนั้นเพิ่นเพิ่นบ่ได้ปั่นได้พอ ร้าน ตัวนั้นเขาหลายหลายเพิ่นว่าเกี่ยวยังบ่ทันแล้ว อ่ะ เดี๋ยวบัดนี้ก็ สตาร์ท เดี๋ยวแล้วร้านนี้ แล้วก็ยังมีอีกร้านอยู่ในผู้ทุกคน แต่ว่าร้านนะก็เพิ่นเพิ่นบอกให้ไปได้นะ แต่ว่ามันได้โค้งไปไกล ขึ้นบุแหละ
พูดเลยไง
เป็นได้ร้านนี่ ได้เท่าไหร่
อืมมื้อนี้ไหนแปด
ได้แปดกระสอบมันมือบ่ เออร้านนี้เด้ร้านนี้ร้านนี้เด้
ยัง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  เออร้านนี้นะ
ร้านนี้เฮาปั่นนะ
ร้านนี้ได้ ได้สองร้านนี้ก็
อืมก็
ค่าเป็นเขาเขาก็เออสามสิบห้า
สามสิบปลายบ่ สามสิบห้าเนาะสามสิบห้าเฮาเอาสองสอบอ่ะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเอาขึ้นก่อน เดี๋ยวจะหน่อยนี่เฮาสิเข้าไปผู้แล้วมันสิมีอีกเจ้าหนึ่งนะบ่ฮู้ว่า แนวใด เดี๋ยวเฮารอๆเบิ่งก่อนมันมีเจ้าข้างในนะแต่ว่าเขาปั่นไปแล้วเจ้าหนึ่ง เอ้าเดี๋ยวจังใดก็ เข้าไปอันหาทางเบิ่งก่อนทุกคน ว่ามีไผสิปั่นบ่นะแต่มันมีอยู่เจ้าหนึ่งนะพูนอยู่พูแต่ว่าอันนะฮะเพิ่นท้าเฮาอยู่เพราะว่าวังได้นี่เฮาไปเบิ่งเฮาไปเบิ่งแล้วเพิ่นว่ารอบค่ำก็ได้
มื้อนี้ได้เดินบ้านนี่จ้ะ
มื้อนี้บ่
อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยร้านสุดท้ายบ่มื้อนี้ฮะ
ร้านสุดท้าย
ถ่ายชุด
กลับบ่วันนี้
ครับมื้อนี้
อ้าว
กินฮอดเมียนี่นะเอ้ย
คิดฮอดเมียบ่
ก็คิดฮอดอยู่ก็ให้ได้มันมีเลยก็จะเป็นต้องคิดฮอด
เอ
เออเอาเอา
อแนวนั้นได้
คันว่าสิบ่คิดฮอดคันมีเมียล่ะ
มุด นี่แหละ นานพักซี่มุนแล้วมื้อแรง
จากแล้วยังว่า
<laughs> พูดพูดพูดทางนั้นเอาเลยได้
เอ๊ะเอ๊ะเ
ทางนั้นเออเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่
เอานั่นเมื่อคืนนี่เอาเด้อ
ออ
นี่แหละเมื่อคืนนี่นั่น
เมื่อส่งเขารถ
จัดหนัก
เน
เออ่
ว่าไป
ปิดปืนปิดไฟบ้าว่า
โทรหากระเชียงเจ็บๆบ่
เออเสียงจับจับจับว่ะเมื่อแล้วพัด
เอ้ย มันบ่แม่นแนวนั้นก็กินข้าวคนเยอะเขาเนาะ
กินข้าวบ่นะฮะเอออย่าแล้วซะเมื่อแล้วพัดคือเสียงจับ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 นั่นน่ะว่าดอกกินข้าวเพียงคน
เออ เอ้ยว่าไป
ว่าสิว่างว่าเสียงเจ็บๆบ่
พุ่นพุ่นหัวหน้าพุ่น
เออ เออกินข้าวเนาะ
เมียอยู่แต่กลางหน้าก็ยังไปหาอยู่ ม
โอั
นบ่เห็นออกไป้รับจ้างกลางคืน
นั่นน่ะบ่ เอาเอาเอา เอามื้อนี้ก็สิได้เดินทางกลับทุกคนเพราะว่า เฮาปั่นนี่ก็ ถือว่าหมดแล้วแหละแถวนี้ฮะ บ่ว่าหมดดอกเพราะว่า
เขา
เขาเก็บ
อันนั้นได้แล้ว
เออเขาเก็บเกี่ยวบ่ทันได้แล้วนะ ผู้ร้านน่ะก็เพิ่นยังบ่ยอมปั่นนั่นน่ะเพิ่นว่า ถ้าเอาบัตรเดียวให้แล้วเลย เออสองล้านเด้ มันสิพอกระเทินอ่า
ไปถามมันบ่
เออถามเลย
ทีมงานกับผู้
อ๋อ เดี๋ยวนะได้ก็พุ่นแหละ
อืม
ประมาณวันพฤหัส พฤหัสศุกร์เฮาจังได้มาอีก
หายางมาหัดนี่นั่นสิละไอเด้อ
เอา เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านทุกคนบ้านนี่ อืม แกงกระจง
กระจง
อืม
นี่คือเฮาได้กระจงกระจังบ่ได้
เฮากระจอน
เอาเลย
ตับแล้วบ่ตับแล้วบ่
กระจง
แนวไร
ถามมึงดู
นานพักซี่ยังอยู่ห้องเก่าแล้วนะนี่
นี่แล้ว
จับจับอยู่บ่
เออว่าสิเออว่าสิเมื่อหดนานพักซี่แล้วบ่ได้หดซ้ำ
แน่แน่
ไฟหุงเด้มื้อนี้
อ่า
ไฟมาละ
ของ บ่ที่แรกว่า พวกเราสิเดินทางกลับ
แน่
แล้วพัด กลับไปได้ครึ่งทางพัดพอดีมีคนบอกว่าปั่นเขาเด้อว่ะ ก็เลยอยู่ต่อทุกคน
นั่นล่ะ
เพิ่มไม่เลย
นะ ไหนบอกคุณ ใครอยู่บ่มีนันพักซี่หดตั้งนะ
มันมีชุกเลยเลือดเด่นจังไรมันเป็น
แล้วพี่หลังกันดิ เด้
นั่นเลยนี่ฮะกลายเป็นแกงเลย
อืม
เป็นแกงเป็นต้มไปเลย
โอ้ยเลือดมันแบบนั่นนี่
อืม
มัน
ตับติดมันนี่
มันมีชุกนะ
อันนี้เฮาได้กระจงมาตัวหนึ่ง
มันเป็นน้ำแข็ง
บ่ได้แม่นหาดอก
นะครับ
ซื้อในตลาด
อ๋อพังในในเรื่องบ้านแล้วนะ มีบ่ตลาดอยู่บ้านขามนี่
อืม มีแหล้ว
กระจง
ชาวบ้านเขาไหลมา
มันกระจง
ชาวบ้านเพิ่นมาขาย
อืม
นั่นเลยกี่เรื่องนั้นนะ
กระจง
อัน
ไก่บ่ ว่าไก่
กระจงนะ
อืมกระจงกระจง
กระจง
แล้ว
ไก่
อยู่อีกมื้อหนึงเนาะเบิ่งก่อนว่าแนวใดถ้าเกิดว่ามีงานก็อยู่ต่อบ่มีงานแล้วก็เมื่อ แต่ว่ามื้ออื่นนั้นสิได้เมื่อได้เพราะว่าอยู่บ้านก็
มีงานเนาะ
คนเริ่มแล้วหลายแล้วแม่น
แต่งเอาละนั่นแหละแต่งจะมือมันนี้นะ
มีงานแล้ว เออ มีแล้วมื้ออื่นนะ
เอ๊ะแต่งจะปะละหลานนี่นะ
นั่นแหละ
นี่นะ
หักป้าบ่ได้
เอ๊ะ
เสียลูกค้าเนาะเสียจิตน้ำใจเขา
บ่
เออ
แต่งก้าว่าฉีได้มาอีกนะ แต่ลาดเดี๋ยวนะ
กะว่าสิ เออ
ปะไปสิ
มันกระเทินเนาะ
คือถ้าเฮาอยู่ยาวผัด อยู่เป็นมันมีหลายไปด้วยกะ
อืม เอาจังใดกะเดี๋ยวอันนั้นก่อนมื้อนี้อยู่ไปก่อนมันก็เทิน
มือแล้วมันกระเทินเนี่ยมันนะ ถ้าเฮามือนี่ เฮามือเฮาแล้ว
เลย
อยู่บ้านสองมื้อนั่นมืดสามมื้อก็มืด
สิได้ เอาจอกมา
อืม
เฮาก็กลับมา
แม่น
เอา อยู่
ๆอยู่บ้านเฮานะ
จอกน้ำเดี๋ยวสิคุยคุย
เขาเขาเขาก็เริ่มแล้วหลายแล้วก็
เอาก็ชอบป่ะจอกน้ำ
เขาสามัคคีอิหยังเด้ มันก็
ย้ายมือก็อยู่สองมื้อสามมื้อ
เออ
มืด
อยู่บ้านเฮาประมาณ
ย้ายมาอยู่พี่อีมันนี่รอบสองก็สองสามมื้อมืดงานน่ะ
อืมประมาณน่ะ
อืม ยังลำอยู่บ้านเฮาพุ่นแหละมันนั่นน่ะ
แล้วกินเมียแล้วหน้าตาก็ชิชมเลย
แนวใด เออ โอ้ เปลี่ยนอารมณ์แล้วเนาะ
เปลี่ยนอารมณ์
เออ
จากที่แรกว่าโอ้เช็ดแท้ๆว่าบ่แม่น บ่แม่นสัตว์อันบักกะรอกเข้าไปอีกบ่
นี่
บ่ได้ชัดได้มื้อนี้ได้
เออบ่ได้สดเลยเนาะอ่า
อืมสดแต่ผู้เดียวมื้อนี้นะ
ไผ
ผู้นั้นสดได้ผู้นั้นได้
มันจะดิ้นท่านะดิ้นเนี่ย
เอา เฉพาะจังเมื่อหึงนั่นได้
เออเออ
เมื่อนำได้
เออ
มื้อนี้ฮะหาครึ่งขนาด
เฮ้ย
บ่
เออ
ทู่นี่วะ
โอ้อันลงมึงอย่าง
สองคืนแล้วได้เพิ่นเมื่อเฮ็ดได้
อืม
เออ
เมื่อหดอัน
ความรักแตะมันแล้ว
เมื่อฮดพักซี่
เมื่อหดผักชีเอ
แม่น
ตาย
เสาะว่านนี่ก็ได้เมื่อมื้อนี้ก็ได้เมื่อ
อ เออ
ทีมงานเฮา
แต่แต่ละเปียกยิ้มยีอยู่เนาะอันผักชีเพิ่น
จังว่า <laughs> ใครแน่แล้ววันนี้ใครแน่ล่ะ
เอออ่าเดี๋ยวมื้ออื่นอดเอาเด้อ
เออเออเอามื้ออื่นพุ่นละ
มื้ออื่นจังบ่อดจ้ะ
<laughs>
มันก็บงมันก็ล้น นี่ที่ชุกแต่มันก้อนน้ำแข็งเด้
ไม่ล่ะ
อือ
เออ
นั่นดิ่งชื่อน้ำนะ
เสียบพี่น้องมันนี่
น้ำไม่ท่วมมันก็ มันคือชุก
กินแล้วแมลงก็ดึงดาวดึงไปเลยไปเลยแล้ว
เบิ่งตกเก็ตบ่นี่คุณ
มีชื่อแล้วมันมีเป็นน้ำแข็งนะ
เบิ่งดูคุณเกี่ยวนุ่มตกเก็ตบ่ นี่นะเบิ่งตรงเต็งนี่นะ
คิดว่า
ได้ได้ชัดเลย ได้ได้ชัด
นี่นะ
มันได้อยู่พอ
โอ้ขาวแล้วอ่ะ
มันก็ลบ
เก็บเดี๋ยวหมดนี่
เจ็บบ่
อือ
นกเลือด
ขาวเลย
อืมเดี๋ยวดูนะ
อ้าว
อ่ะดูกาแฟกันแล้วก็
อืม
เดี๋ยวจังกินข้าว
โทรหามันมาแล้วแต่ละวัน
ไปก่อน
แต่ละวันมันหาแล้วเนาะ
เออ
มันมันได้เฮ็ดบดบ่
เออสงสัย
อืมโอ้ยโทษมึงดู
ในบททีมงานเฮากะ ขึ้นผู้ แล้วก็ลงมา สงสัยเอาเฮ็ดบทมา นายพรานทองซาเพิ่น
พันทองจ้า พอแล้ว แปดโมงเอาไว้เนาะอุ้ยอันนี้แม่นี่ก็พอเลย
อืม เป็นอะไรถูกแล้วบ่ วันนี้ได้กินของคักเลยได้วันนี้ได้ เฮาบ่ต้องขึ้นป่าก็ได้กินกระจงทุกคน
อยู่บ้านของบ่มี
น้ำบานเฮานี่บ่ เอามาแต่บ้านเฮาได้นี่
เอา
อันนี้เลย นี่ฮะ
มาตู้เย็นบ่ เออแม่นแล้วมาจากตู้เย็น
เออ แช่ตู้เย็นเลยเด้
เออ
นี่โกยดีงานที่เจ้าคนนี้นะ
บัดนี้ลองเบิ้งนี่ขนาดนี่ เป็นไง
อืม
เจ็บป่ะ คนตึงบ่เคย บ่เคย
อืม
คนตึงบ่
ได้ต้อง
ใช่ยังนี่ ไปอยู่เนาะ
แล้วมันไม่จะบื้อ
หอมเลย
คือคืนนี้นะ
จะบื้อ
ฮะ
ตก เป็ดคืนนี้สิ
บื้อ
ครับ
เออนี่ไปอยู่ชูไม้เชียว
บื้อเดี๋ยวพี่
เขาคือ
โบเย่
แต่บิดตอนแรกๆเพิ่นว่าอย่าทอดไข่ไข่ไก่นะมันนี่นะ
เออกัน
อืม
พอดมแมบง่ายๆเลยก็
อันเต็ง
นี่แหละเอาเอาหมอนตัวนี้มาแบบ
อืม ไปนี่ทอดไข่ไก่กินแหละนอนมันนอนได้ ได้โทรหาเมียบ่นะบาด เห็นว่าโทรหาเมียเนาะ
เนี่ยเลย
เออทางซีอยู่
เพิ่น บ่เพิ่นคิดเห็นนานพักซี่เห็น
เออแน่
ว่าสิเมื่อฮดคักๆกะสิให้เปียกเลยนะ แล้วสุดท้ายจะมันเมื่อซ้ำมื้ออื่นพุ่นแหละฮดนะ
ปิดได้เลยจ้ะ เอาจิโจ้เนาะ จนคู่มันพัน ที่เลิกกันที่มหกบันมันได้
เออ ไปต้มสิ
ก็ยังเอามัดนะ
เอามาพี่นะส่งกินนะ
มามามา กินนะ
ส่งทิศนะมัน
อืมเป็นที่มันกันเนาะ
บ่ได้
มา
ตัวนี้นะ
มามามา
มาเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
โอ้ยเยอะ
เอาอันอันนั้นออกมานะเอาไปตองนะอันนั้นแล้วก็ยก มาหมดนั่นแล้ว
ยกกินข้าวอันนี้เราไปเลย
กินข้าวมอน
ตั้ง
มาหมอไปเฮ็ดเพิ่นนู่
เองกัน
หมอนะ
แบ่งให้เพิ่นนะ
เขาครับ หมอนะ
ไม่ก็ เถียมหนึ่งครับเลย
เอาเยอะนะคุณ
เอามาให้มัน มาได้กินข้าวน้ำกัน
มาเด้อทุกคน
มาเลยทุกคนกินข้าวกับ เมียงวะ
จึ้ง
กระจัน งากระจัน
กระจงกระจง
กระจง
โอ้โห
นี่เจียวเพีย
คนกินฮอดเมีย เบิ่งเอาเลย
บอกเฮ้ย
มาแม่ก้าวมาแม่ ป้าไม่ให้โทรศัพท์นะ
มันก็เลยบ่เขา
ทีมงานก็อยู่เขาเลยมาเลยกินข้าวน้ำกัน